สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley-Davidson Road Glide ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะลูกค้า เครื่อง ร้อยสาม Cubic หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ซีซีค่ะ ไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะลูกค้าเพราะว่าวันนี้ฝนจะตกนะคะสำหรับ Harley-Davidson Road Glide ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ค่ะ สเปคเมกา หนึ่ง HD ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Twin Cam ร้อยสาม Cubic หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ซีซีค่ะ ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะ ลูกค้าเป็นสีดำล้วน แล้วก็เป็นสีเงานะคะ มีคำว่า Harley-Davidson นะคะ แล้วก็มีเส้นเป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ เชื่อมต่อตั้งแต่ชุดบังโคลนหน้านะคะ หน้ากากยาวไปจนถึงกระเป๋าแบบนี้เลยค่ะ นะคะ หนึ่ง HD นะคะ รถผลิตอเมริกาค่ะ ของแต่งอย่างแรกก็จะมาพร้อมกับท่อ Vance and Hines นะคะ เสียงที่เราได้ยินกันไปเมื่อครู่นะคะ กรองเป็นกรอง PM นะคะ ลูกค้าหรือว่า Performance Machine นะคะ จูนกล่อง Screamin Eagle Cash Bar ตัวรถเป็นของ HD ค่ะ ไฟสปอตไลท์พร้อมชุดสวิตช์นะคะ ลูกค้าเสริมชายกระเป๋าใส่มาเรียบร้อยนะคะ แฮนด์สูง สิบสอง นิ้วค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะชุดเครื่องเสียงนะคะ เป็นเครื่องเสียงต่อบลูทูธนะคะ เป็นเครื่องเสียง Aquatic เอ วี ค่ะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือได้เลยค่ะ ชุดลำโพงนะคะเป็นของ J and M นะคะ ลูกค้าลำโพงหน้านะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ Avon ค่ะ ไฟเลี้ยวหน้าหลังเป็น LED นะคะ ลูกค้านี่นะคะ ไฟหน้าก็เปลี่ยนมาแล้วค่ะ เป็นไฟหน้า LED เช่นเดียวกันค่ะ ชิวหน้าสโมกสูง เจ็ด นิ้วนะคะ นี่ค่ะด่วนๆเลย ชีวิตติดจรวดนะคะสำหรับฝาเดอร์บี้นะคะเป็นของ HD นะคะ ลูกค้าเป็นรูปหัวกะโหลกสีดำค่ะ คันนี้เลขเกียร์หนึ่งหนึ่งนะคะ รถปี สิบเอ็ด นะคะ ก้านเกียร์เป็นของ HD ค่ะ ลูกค้าสายหัวเทียน Screamin Eagle นะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ไฟเลี้ยวหลังก็เป็น LED เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะ ลูกค้าที่สนใจ Harley-Davidson Road Glide ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง ร้อยสาม Cubic คันนี้สามารถโทรหรือทัก Line Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย